โอกาสสุดท้ายแล้วที่คุณจะได้เป็นเจ้าของบ้านดีๆ อย่าง โกลเด้น ทาวน์ รามอินทรา วงแหวนทาวน์โฮมใหม่สไตล์อังกฤษ กับแบบบ้านเพลสตัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องพระ สอง ที่จอดรถ มาในรูปแบบบ้านหน้ากว้าง ห้าจุดสี่ เมตร จอดรถได้ สอง คันแบบสบายๆ Master Bedroom ใหญ่สุด เพดานสูงถึง สาม เมตร Walk-in Closet เขาก็มีให้ ห้องน้ำในตัวเขาก็มีให้ แถมยังมีฟังก์ชันพิเศษอย่างชั้นลอยที่เอาไว้ทำห้องพระหรือจะปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ ห้องนอนล่างก็ปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์เช่นกัน ไม่ว่าจะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุหรือว่าห้องทำงาน มาต่อกันที่โซนครัวไทยจุดสำคัญของบ้าน จะต่อเติมอะไรก็สะดวกมาก เพราะทางโครงการเขาลงเสาเข็มไว้ให้แล้ว ทั้งยังเชื่อมต่อกับห้องซักรีดบอกเลยว่าพื้นที่กว้างมาก เพดานสูง ไร้ความอึดอัด สบายซะเหลือเกิน ลืมบอกมีระเบียงในตัวด้วยนะ และเรื่องทำเลเรียกได้ว่าไม่แพ้ใครในย่านนี้ เพราะที่นี่ตั้งอยู่บนถนนคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกสามารถขึ้นทางด่วนได้ทั้งสองเส้น และใครจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าก็ไม่มีปัญหา เพราะที่นี่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพูถึงสองสาย เรื่องของกินและการใช้ชีวิตก็ไม่ต้องเป็นกังวล เพราะที่นี่ใกล้ห้างอย่างแฟชั่นไอแลนด์ เดอะพรอมนาด อีสต์พาร์ค และเซ็นทรัลรามอินทรา รู้สึกปลอดภัยอุ่นใจเพราะใกล้โรงพยาบาล ไม่เพียงเท่านั้น โครงการนี้ยังมีสโมสรสุดยอดเยี่ยมที่พร้อมรองรับกิจกรรมดีๆของสมาชิกในครอบครัว ทั้งสวนส่วนกลางขนาดใหญ่และสระว่ายน้ำแยกสระเด็ก ใส่ใจลูกบ้านด้วยระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อม ซี ซี ที วี และเข้าออกด้วย Key Card Access ด่วนราคาปิดโครงการ เพราะที่นี่คือ โกลเด้น ทาวน์ รามอินทราวงแหวน ช้าหมดอดไม่รู้นะ